ผมจะมาเตือนคุณเรื่องไอ้ทศ
คุณโทษทำไม
วันก่อนไอ้ทศมันทำอะไรไม่ดีกับคุณหรือเปล่า
ฉันบอกแล้วไงว่าไม่มีอะไรเป็นเรื่องเข้าใจผิด คุณกลับไปหาคุณลินเถอะ ไม่ต้องเป็นห่วงฉันฉันดูแลตัวเองได้
นี่คุณไล่ผมอีกแล้วนะ ผมเองทำอะไรให้คุณไม่พอใจหรือเปล่า
ใครจะกล้าไม่พอใจคนอย่างคุณล่ะคะ คุณกบิล
นี่ วันนี้คุณเป็นอะไร มีอะไรที่ผมไม่รู้หรือเปล่า ฮะ
แล้วคุณมีอะไรที่ไม่ได้บอกฉันหรือเปล่า
ผม
ทำไมเงียบอ่ะ หรือว่าไม่มีอะไรจะพูด
คุณ ผมชอบคุณอรชา
โกหก
เปล่านะ ชอบคุณจริงๆนะ
คุณนี่มันสุดๆไปเลยอ่ะ